ส่วนข่าวต่อไปพาไปที่ชุมพรบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมเจ้าด้วนหูด่างเป็นช้างเพศผู้นะคะแต่ว่ามันเดินพลัดตกลงไปในบ่อพยายามแล้วพยายามอีกที่จะขึ้นมาจากบ่อให้ได้ด้วยตนเองช่วยกันลุ้นหน่อยค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะขึ้นมาได้สำเร็จหรือเปล่าค่ะ
บอกมันขึ้นไม่ได้ก็ยืนได้
จากภาพเนี่ยมันไม่ได้ลงไปเล่นน้ำนะแล้วดูจากระดับที่น้ำเนี่ยคือแทบจะมิดหัวช้างอยู่แล้วอะ
ครับ
งวงมันแทบจะชูขึ้นมาไม่พ้นเหนือน้ำมาคุณผู้ชมคือจังหวะที่คนไปเจอเนี่ยเขาบอกสภาพอิดโรยจะไม่ไหวอยู่แล้วนะคะเจ้าด้วนหูด่างเนี่ยค่ะเป็นช้างเพศผู้อายุประมาณสักสี่สิบปีน้ำหนักนี่
ครับ
ห้าพัน กิโลกรัมเลยนะคะอย่างที่เห็นมันพยายามจะขึ้นจากสระที่เก็บน้ำเอาไว้คือชาวสวนเนี่ยเขาขุดเอาไว้ค่ะเพื่อที่จะเก็บน้ำปรากฏว่ามันพลัดตกลงไปแล้วน่าจะแช่อยู่ในน้ำนานแล้วด้วยคุณผู้ชมสังเกตสิงวงมันอะเหมือนสีมันจะซีดๆแล้วนะคะรู้สึกว่าเริ่มจะอิดโรยแล้วค่ะโดยที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่บนยอดเขาด้วยนะคะอยู่ในซอยห้วยพลูตำบลพระรักอำเภอพะโต๊ะที่จังหวัดชุมพรทีนี้ทำยังไงล่ะยังโชคดีเคราะห์ดีของเจ้าช้างตัวนี้เพราะว่ามีคนมาเห็น
ครับ
เอ้ามีช้างตกอยู่ข้างในนี่เจ้าของสวนเขาไปเจอนายสุนทรนะคะเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเขาเข้ามาดูแลสวนทุกวันแหละแล้วก็จะกลับบ้านในช่วงเย็นวันที่สิบแปดกรกฎาคมก็มาทำงานตามปกติจนสักสิบเอ็ดโมงมาเจอช้างป่านี่แหละลอยอยู่ในสระตอนเดินก็หือไม่ไหวแล้วล่ะค่ะตอนที่ไปเจอนะคะก็เลยแจ้งกำนันตำบลพระรักให้ประสานเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าควนแม่ยะม่อมให้มาช่วยหน่อยเอารถแบ็คโฮมาเลยค่ะขุดดินตรงขอบสระเนี่ยแหละเพื่อที่จะเปิดทางให้สามารถเดินขึ้นมาออกจากสระไปได้เองนะคะก็ใช้เวลาไปจนถึง สิบห้านาฬิกานะคะสุดท้ายอย่างที่เห็นในภาพเดินออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนน้องเขาโอ้ยเรียกน้องได้ไหมเนี่ยสี่สิบปีแล้วไม่ได้สิพี่ใหญ่แล้ว
ค่ะ
หันกลับมามองเห็นไหมคุณ
ครับ
เอ๊ะหันมาขอบคุณหรือเปล่านี่เออนะคะคุณผู้ชมเอาลองไปดูบรรยากาศนี้หน่อยค่ะ
อืม
โอ้ยไม่โกงอย่างเราไม่โกงอย่างเรา
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือปกติเวลาช่วยอะไรได้เนี่ยอาจจะแบบด้วยความตกใจเลยงี้เนาะ
ครับ
ก็อาจจะรีบวิ่งหนีไปเลยแต่เจ้าช้างตัวนี้เห็นไหมมันมีหลายจังหวะเหมือนกันที่หันมาเอ๊ะขอบคุณหรือเปล่าหรือว่าหันมาสื่อสารอะไรนะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างป่าก็คือเฝ้าติดตามต่อนะว่าให้แน่ใจก่อนว่าเขาเนี่ยกลับเข้าไปในเขตป่าได้อย่างปลอดภัยแล้วถึงจะยุติเรื่องของภารกิจในการช่วยเหลือนะคะ
ครับ
ค่ะ นี่ก็เห็นใจทั้ง ช้างเห็นใจทั้งเจ้าของบ่อเนาะเพราะ
ครับ
อืม
เจ้าของบ่อก็บอกว่าแหมฉันอุตส่าห์ขุดบ่อซะอย่างดีสุดท้ายต้องใช้รถแบ็คโฮเนี่ย
ค่ะ
มาขุดเพื่อช่วยช้างแต่ว่าชีวิตสัตว์เนี่ยก็ต้องช่วยเขาจะปล่อย
อืม
ครับ
ให้เขาจมน้ำอย่างนั้นก็คงไม่ได้นะแต่ก็นี่แหละค่ะก็เป็นความพึ่งพากันระหว่างคนกับผืนป่านะแล้วก็เวลาคนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆผืนป่าก็อาจจะเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำใจอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็เรียกว่าจบลงด้วยความสวยงามเป็นภาพที่น่ารัก
ค่ะ
ก็คือเหมือนหันกลับมาเข้าใจรู้แหละ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ